ผมคุณก็อยู่กับผมเปรมเก่าเก่งและ นี่ What the fuck แป๊บนะครับ
I've taken down the cartel.
ได้แล้วเมื่อกี้ เอาล่ะ เรามาแค่กันต่อนะครับ เป็นไรนะ อ่ะ มาเลย เมื่อกี้ทำการสปอยนะครับ เพื่อไม่ทำให้คลิปมันนานไปหน่อย เพราะมันโหลดโคตรนานอ่ะ ผมบอกเลย เอาละ มา เริ่มมาละ
The hell am I doing? Mafia? Triad?
มาเฟีย
Yakuza? Chop off one head, another appears. I'm sick of chasing these high-risk contracts.
โอเค เอาละ
Get myself killed for what?
เล็งให้ ดี headshot หนึ่ง
Christ. Maybe it's time to hang it up.
เอ้ยหัวหัวหัวเอ้ยพลาดหนึ่งพลาดสองพลาดสามเอ้ยพลาดสามไม่หลบเฮ้ยต้องหลบต้องหลบเอ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับมาเฟียนะเว้ยยิงจอใคร sniper จอกระกระโปกมามามาไหนไหนโอ้โหเล็งพลาดอือหือ sniper จอกระโปกกระโปงหน่อยขอกระโปกกระโปกเล็งสวยๆปึ๊บอือหือโดนขาเฮ้ยอะไรเนี่ยคุณ
นี่คือน่าจะเป็นบอสของมันนะครับ เราต้องหลบให้ได้ครับ
What the hell was that?
โอ้โห
ใกล้ตายแล้วผม
Some kind of mercenary?
What the hell แปลว่าอะไรกัน
Where did the Syndicate get that kind of firepower?
เนี่ย ทำไมฉันทำไมมันเก่งแกร่งขนาดนี้เราต้องหาทางหนีแล้ว
ครับ
ผมแปลมั่วนะ ใช่ไหมครับคุณมิน
ครับผม ใช่
This is Philip Starr.
นี่คือข่าวนะครับอ้าวอ้ายเป็นอย่างนี้ตลอดเลยโอ้น่าเบื่อเลยแบบเนี้ยจริงไหมครับคุณมิน
Lucky to be alive.
ครับผมมาครับ
Lost my best rifle. Maybe two minutes before the Triad realize I'm not dead on that rooftop.
มันบอกให้เราเตรียม มีดครับ เล็งไหนครับ โป๊ะหนึ่งคุณมินพูด
โป๊ะสองครับผม
ไอ้เหี้ยเจ๋งนี่ครับคุณมิน
นี่คือการฝึกนะครับผม
เอาละ การฝึกเหรอครับเอาละแล้วทำไงต่อครับ
ครับ กดพลาดครับผม
อ้าวชิบหาย
ผมต้องกดให้โดนสีเหลืองๆนะครับผม ไม่งั้นจะไม่ได้ อ่า อย่างนี้กดพลาดครับ
พลาดแล้ว พลาดแล้วครับมิน
จะโดนถีบ ต้องกด นี่ก็พลาดอีกแล้ว
พลาด
ให้ห้าไม่น่า
พลาดมาสามแล้วนะครับดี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 
อ่า นี่ไม่พลาดแน่นอนครับผม
ไอ้เหี้ยใช้ได้พระเอกมันใช้สนับมือนะครับ
ครับผม
เอาละเอาละไปทางไหนดี ไปฝั่งนึงก่อน อีกตัวหนึ่งก่อนครับ
ครับผม
เพื่อทำการสเตล
Afternoon, Mister Griffin. You are
ใจเย็นใจเย็น อันนี้มันพลาด มันพลาดและพลาดเลยนะ
I'm not having this conversation on an open line.
เอ้ยยะ ตายเถอะแก
Jack. This is an encrypted frequency.
ต้องยิงแล้วครับ เล็งก่อน เล็งก่อน เล็งสวยๆเล็งสวยๆ
What I am lifeline. You want
ขอให้ช็อตได้ไหม
I need you to do a job for me.
This ain't my first rodeo, lady.
นั่งก่อนคุณ มิน
You want something? Make me an offer.
Fair enough. We share
คุณมินนั่งก่อน นั่งก่อน เดี๋ยวเสียเลือด
Sammy Wu, the syndicate's Chinatown.
นั่นแหละครับ เตรียมตัวเล็งให้ดี ยิง
Plus a car to the airport.
อัดกระสุนลูกตะกัวเข้าไป
Closing, Jack.
อย่าไปหยุด
That car better be where you say it is.
เอาละ อย่าไปหยุด สาดกระสุนเข้าไป รู้สึกเหมือนกำลังยิงให้มัน คุณมีรู้สึกไงบ้างครับ ตอนที่คุณกำลังยิงมันอยู่
รู้สึกน่ากลัวครับผม ตอนนี้เดินไปหามันแล้วครับผม
ไฟ เอาละครับ มันเริ่ม มันเริ่มเรียกพวกแล้วครับ ยิงเลย สาดกระสุนเข้าไป นั่นแหละ เจ๋งมากครับ คุณนี่สุดยอดจริงๆเลยครับ คุณเมน
ครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงจุดหมายที่ต้องไปแล้วครับผม
เอาละครับ จุดหมายยังอีกยาวไกล เราจะมาจอดแค่ไหน ไปดูกันเลย โอ้โห สนับมือเล็บ ไอ้สนับมือที่ช็อตไฟฟ้าแล้วก็เชือก
เชื่อรัดคอ โอ้เชื่อรัดคอ
เหมือน เชือกรัดคอรู้สึก
ระวังการฆ่านี่ อัตราการฆ่านี่เยอะมากเลยนั่นเนี่ย
แต่ผมว่ารู้สึกไอ้เชือกรัดคอนี่มันเหมือนเกมอะไรสักอย่างอะ ไอ้ที่มันเป็นพระเอกหัวโลนๆแล้วมันใช้เชือกรัดคอครับ
ทองคำครับ
โอ้โห แม่งทองคำ คุณนี่คิดได้เนาะ
เอาปืนไหนดี
โอ้พี่ มันมีกระบอกเดียวครับ คุณยังถามอีกนะ โอ้ กล้อง ไม่ต้องหรอก
ไปเลยซ่องซ่อง
เอาละ เอาไงครับ เริ่มภารกิจ เออ ถามนะครับคุณมิน
ครับผม
รู้สึกว่าเครื่องของผมเนี่ย มันแบบเน็ตมันชอบหลุดตลอดเลยครับ คุณว่าไหมครับ
ก็ว่านะครับ แต่ก็คงจะไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ครับ พอมันหลุดแล้วมันก็เข้าใหม่เลยครับผม
อืม จริงครับ เอาละ สอนเปลี่ยนปืน สไนเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ เอาตัวที่มันใกล้ใกล้ๆก่อนครับ ดู นั่นแหละ mark ก่อนเลยครับ mark ตัวละครไว้ก่อน
หน้าเหมือนลิงมากเลยครับคนนี้
ขอกระโปรง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หน้าเหมือนไอ้เจ๊กอะ กดมอบ มอบเลยล่ะ mark ตัวละครก่อนนะครับ คุณมิน
ครับผม เก็บกระสุนมาครับผม
มาครับ mark เอ้ย โอ้ย เอ้ย ไม่โดน โอ้ พลาด เปลี่ยนปืนไหมครับ อื้อหือ headshot เจ๋ง เอ้ย เอ้ย ตัวสุดท้ายขอให้โดนไข่มันกระโปกมันนะครับ โอเคไหมครับคุณมิน
ก็น่าจะได้ครับผม
เจ๋งครับ หลบก่อนครับ หลบก่อน หลบก่อน mark ตัวละคร เพื่อให้รู้ศัตรูว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงไหน รู้สึกปืนมันไม่ค่อยดีเลยอะครับ ผมว่า
ครับ มันยิงลำบากครับ มันไม่ค่อยอยู่นิ่ง
อย่างหนึ่งคือว่า แบบ ตอนยิงก็ยิงช้าครับ
นี่คือบอสครับผม เราต้องรีบยิงบอสมันนะครับ
ลิสโคโจอะไรเนี่ยแหละ ขอหัว ขอหัว เปลี่ยนปืนเลยครับ เป็นแกตลิงเลย เอ้ย ไม่ใช่ ปืนกลเถอะ นั่นแหละ เป็นตัวสาดกระสุน
แต่มันจะเล็งยากนิดหน่อยครับผม
ยังเหลือศัตรูอีกสองตัวนะครับ ไอ้เหี้ย ไอตัวบอสใช้ sniper นะครับ
เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนปืนแล้วครับผม
อื้อหือ ขอกระโปรงครับ ขอให้โดนกระโปรงหน่อย โอ้ย ฆ่าโคตรยากเลยอะ ผมว่านะ อื้อหือ ควาย ขอ เอ้ย นั่นแหละ โป๊ะ เฮดช็อต
ถ้าเรามีกับกันเสียงได้ครับ มันก็จะจับเรายาก
ก็จริงนะครับ ผมเดี๋ยวขอเก็บตังค์ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อจะซื้อได้ แล้วผมขอบอกเลยนะครับ คลิปนี้โกงไม่ได้ครับ เพราะเกมมันบังคับไม่ให้โกง จริงไหมครับคุณมิน
จริงครับผม โกงไปก็โกงได้ครับ แล้วพอจะกดปั๊มเงินก็มันจะขึ้นคำว่า error ครับผม
นั่นแหละครับ โอ้ อะไรนะ เอาละครับ งั้นก็ขอจบรายการกันแค่นี้ครับ เดี๋ยวค่อยต่อกันที่ part สองนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะ จุ๊บจุ๊บ